ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าครับผม ช่วงเย็นครับ เดี๋ยววันนี้ทีมงานเราจะไปเก็บหอยนะครับผม ติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นเส้นทางที่เราไปเก็บหอยครับ ก็จะไปที่สะพานใต้สะพานรถไฟเหมือนเดิมครับผม ไปชมกันครับ ไปชมกันครับผม นี่ก็เป็นทางเดินนะครับ ข้ามไปได้ดิ ข้ามไปได้อยู่บ่ น้ำไหล อ๋อ ลงมองนี้ ผู้ชม เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ขึ้นก่อนครับ กางเกงขึ้นก่อน เป็นมองเก่าครับผม เป็นคลองน้ำนี่ครับ อันนี้เป็นทางรถไฟครับ นี่เป็นทางรถไฟ นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ ทางรถไฟ สะพานรถไฟครับผม คลิปก่อนๆที่ผมถ่ายก็มาที่นี่แหละครับ นี่ครับ พาไปชมทีมงานครับผม โอ้ โป๊หรือเปล่านี่
ไม่ได้โป๊
นี่ครับชม เก็บหอย หอยหยัง หอยเชอรี่บ่
หอยเชอรี่ครับ
ทีมงานครับ เอาของถอนมายำอยู่บ่
นั่นนะครับ ตั้งอยู่หั่นน่ะ
โอ้
โอ้ มันเลิกอยู่ตัวเนี่ย
น้ำหลายเนาะมื้อนี้เนาะ นี่บรรยากาศช่วงเย็นเลิกงานครับผม พ่อแม่พี่น้อง นี่บรรยากาศ มาไม่ทันลุงกับป้านะครับ ไปแล้ว ว่าน้ำหลาย หว่านแหบ่ได้ครับผม มาเจอทีมงานออกมาจากที่พักพอดีครับ ก็เลยมานำเขา มันอยู่ใต้นั่นติ นี่ครับท่านผู้ชม เขาสิเก็บหอยมัน หอยเชอรี่ หอยมันสิอยู่นะครับ ใต้ผักบุ้งครับ
เขามาเอาไปเบิดเลย ปลาเน่า เขามาเอาไปเบิดเลยมั้ง
น้ำมันมาใหม่ตัว มันก็อยู่นี่แหละ บรรยากาศดี นี่ครับ บรรยากาศยามเย็น ไอ้นู้นก็เป็นป่านะครับ คลิปก่อนนู้นผมเดินไปนี่ครับ เดินวนไป เดินลงมานี่ วนไปนี่ครับท่านผู้ชม ไปพูน เดินพูน เก็บหอยอยู่พูน ต้นจามจุรีพูน แล้วก็เดินออกมานี่
หอยเน่าเว้ย
นี่
บอกแล้ว
เก็บหอยซุมื้อครับ
โอ้ยคนมากวนมันไปแล้ว
ขบวนรถไฟสายใต้ครับผม ช่วงเย็น